กล่องใหม่กล่อง high-end สุดโหดจากแบรนด์ Topps
Topps Reverence 2024 2025 นี่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับรายการพี่เป็ดมือทองและอยู่กับผมพี่เป็ดน้ำเงินและในวันนี้นะครับเราอยู่กล่องนี้เลยกล่องพิซซ่าของเรา
พี่เป็ดโยกครับผม
Topps Reverence 2024-2025 นะครับกล่องขาวกล่องนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
หนึ่งกล่องมีการ์ดทั้งหมด8ใบนะครับแล้วก็ใบ
ว้าว
base มีถึง4ใบแล้วก็ลายเซ็นการันตี3ใบแล้วก็อีก1ใบไปลุ้นกันว่าจะเป็นผ้าหรือว่าเซ็นแล้วผ้า
อ๋อแล้วมันลุ้นใครได้บ้างครับเนี่ยกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย
หนึ่งเลยเมสซี่ลายเซ็นนะครับแล้วก็ยามาลลายเซ็นนะครับผมแล้วก็มีผ้าฮาเลนด้วย
เฮ้ย เอ้ยน้องยาลา ว้าวเห็นเป็นผ้าติดอะไรตาปูม่า
ลายเซ็น ใช่แล้วก็มีลายเซ็นโรนัลโด R9 แล้วก็ ดร็อกบานะครับ
โอ้โหจบแล้ว นี่นะครับภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เปิดมาแล้ว
หน้าตาสุดหรูเลยนะ
นี่
นี่
โคตรเท่นี่ครับ
ครับผม
กล่องใหญ่แต่มีการ์ดแค่8 ใบ
8 ใบเท่านั้นนะ
นะก็วันนี้เราไม่ได้มาเปิดกล่องนี้นะครับแต่ว่าเราเปิดกล่องนี้ไปแล้วที่เพจ
เบรกครับ
The Cardster
เบรกแตก
นะครับก็เราเปิดทั้งหมดเนี่ย7 กล่อง
7 กล่อง
7กล่องกันเลยทีเดียวนะครับคุณได้ของดีไหม
อุ้ยไปดูกันเองดีกว่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด
ไม่อยากสปอย
Subscribe กันด้วยนะครับแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยเอาละไปก่อนนะอุ้ย
ไปเลย อุ้ย นี่ไงไงหูยดูเว้ยหูยเท่มาก
นี่นะครับโอ้โห
อะไรคือของดี
ของดี
ขวา
อันนี้แน่นอนเป็นซองนะครับ
เป็นซองแล้วซ้าย
เอาซ้ายก่อนละกันนะ
คือเบสใช่ไหม เท่าที่เราดูคลิปมา
ใช่เอาเลยไหม
เอาเลยฮะทุกคนพร้อมนะเพื่อเป็นการเสียเวลาลุย
อ๋อ เอาซ้ายก่อนนะใบเบรดนะครับทุกคนนะนี่
แค่เบสยังสวยเอาจริงกล่องเนี้ย
แค่เบรดแบบว่าใส่มาแบบดีไซน์มาดีมากนี่
อันนี้เราไปซิลบานะใบแรกเป็นเบสไม่รันนะ
ครับแล้วก็
ซิลบาไปกันที่
ใบที่สองนะครับ
เบส
บึ๊บใบเบด
ฮุบอุ้ยบุคโยซาก้านะ
บรูกาโยซาก้านี่แฟนอาร์เซนอลว่ายังไงเอ่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ยกระดาษเหรอ
อ๋อเขามีกระดาษทุกใบเลย
อุ้ยเฟียวเนาะ
เขามีกระดาษทุกใบเลยทุกคน
ให้ลุ้นมันๆนะ
ลุ้นแบบว่า
ใบต่อไปเขียว
ได้เสีย สีเขียวเขียวหรือว่าใบรันหรือเปล่า
ๆโอ้เห็นเต็มหน้าเลย
เขียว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 ผมอย่างนี้ 55/99
อุ้ย โอ้โหดาวกิชนะ
โอ้เคนนี่ดาวกิสนะครับผมนี่
แค่นี้นะ
ตำนานลิเวอร์พูลนะครับผมนี่ก็เตะให้ลิเวอร์พูลก็ช่วงประมาณปี 88 นะนี่ถ้าเสื้อตัวนี้นะอันนี้สีฟ้าครับ
โหเขาดู
อันนี้ก็ใบรันเหมือนกันนะครับนะ
อันนี้คืออะไร
ใบรันเป็นตัวอะไรเอ่ย
ใบลานนะสีฟ้า
ดูเลขรันก่อนแล้วกัน
75 75โอ้บาลักเหรอ
โอ้
มิเชลบาลักนะ
โหบัลลักนะครับนี่เรเวอร์คูเซน
ตอนนี้นะ
นะครับมิเชลบัลลัก
สายอะไรวะ ตัวการ์ดอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกล่องไหนไม่รู้แต่กล่องนี้เอาแน่นอน
ดี ได้ยัง
ได้ครับผม ตื่นเต้าตื่นเต้าเฮ้ย เป็นไงนะ
หนึ่งซองหนึ่งใบได้ไหมเนี่ย
หนึ่งซองหนึ่งใบเหรอ
เออได้ไหม
หนึ่งซองหนึ่งใบได้อยู่ได้อยู่ มือสั่นเล็กน้อยนะทุกคนตื่นเต้นนะ คนดูเยอะขนาดนี้ โอเค
มาแล้วมาแล้ว และใบที่ว่าคือเอ้ยแต่เขาอยู่ในแม็กเนตนี่
อ๋ออยู่มีดัมมี่ไหม
แม็ กเท่าไหร่
25
25
24/25 เป็น
24 25ใคร
โอ้
โอ้โห
เออร์ลิงเบลฮาลันนั่นเองโอ้ย
เราเลยนะ
ใช่ครับผม
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ย 24/25นะครับ
นะพี่จอมันบู
ผมบอกแล้ววันนี้เป็นวันของแมนซิตี้ไงโอ้ย
ผ้าข้างหลังเป็นไง แมตวอนน่าจะแมตวอนแหละ
มาเมสวอนหรือเปล่า
เพ
player worn
เวอน
กันเลย
ลายเซ็นแรกของเรา
ผมอย่างนี้
เฮ้ย
เดอะบอยไหมเอ่ย
แมนซี
เดอะบอยครับผมโอ้ยเควินเดอะบอย
เควินเดอบรอยนะ
หรือวันนี้เราจะเป็นแมนซิตี้ฟูลทีมโอ้โหนี่ไง
แมนซิตี้มาเยือนนะ โคตรเท่
คู่ของเขานะครับผม
โอ้เค
โอ ย
วินเดอบรอยนะ
บรอย โอ้โห
โคตรเท
ห่รือวันนี้พี่เป็ดจะเป็นสีฟ้า
โอ้ย
เอ้ยมา
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ใครเอ่ย50/50
เฮ้ยกาก้าเหรอ
บริคาโด
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้ว
โคตรเท่
นี่ปีศาจแดงดำนะครับผม
นี่ คุณรู้จักไหมผีกาก้า
โอ้ยผีหลอกแล้วนี่
นี่คนนี้ผีกาก้า
นะครับผม
โคตรเท่ป่ะ
เหลืออะไรล่ะครับอย่างนี้
เหลือกาก้า
เหลือจะเชื่อครับผม
เท่จ้า
ลายเซ็นจ๋าพี่มาแล้วถักผมอย่างนี้ไม่ใช่
อุ้ย หัว
เวอร์จิล
โอ้
ฟานไดนะครับโอ้ย
โห วัวจิวนะ
อุ้ยแล้วคุณปอนจะลงด้วยอันนี้
คุณบอก
คุณปอนอยากลงฟานได
อยากลองบันไดโอ้โหโคตรเท่
แต่เอาฟานคิดมันไปก่อน
มาคิดมัน 3899นะ
โอ้โห 38/99นะครับ
โอ้แฟนลิเวอร์พูลต้องถูกใจนะ
เวอร์จิลฟานไดนะครับผมโอ้ยนี่ชุดแชมป์ด้วยนะครับโอ้โหเท่จริงๆ
ชุดแชมป์ EPL นะ เท่นะ
เป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในยุคนี้เลยนะครับนะโอเคใบเบไปกันต่อใบแรกชิโดบีนะ
แป๊บนึงนะ
ใบที่สอง
เฮ้ย
ใบที่สองสยองไหม
สองสยองเสมอ
ใบที่สองหรือว่าแมนยูอีกแล้ว ใครเอ่ยตำนานลิเวอร์
เฮ้ยดอกคิดมาเยอะ
โอ้โห
ดอกคิดสองใบนะ
ดาวคริสอีกแล้วนะครับผมนะ รอบที่แล้วออกเป็นใบรันนะครับรอบนี้มาใบเบสนะครับผมใบรันอุ้ยอันนี้สีม่วงนะรันสีม่วงยังไม่เคยออก
จริงเหรอเฮ้ยร้านม่วงใน15ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วไง
กินมันเบเอาไปก่อนนะ
คิดมันโอ้โห คิดมันเอาไปก่อน
ทุนพลชาตินะ
เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
เรียนน้ำเย่ยนะ
โอ้โห
ต่อไปเรียกน้ำเหลืองนะ
โอ้โห
ต่อไปน้ำดีนะไป
หัวหุ้ยซีดานหรือเปล่าห้ยซีดานนะอย่างงี้
เฮ้ยุ ซีดานไหม
ซีดานหรือซีแมนไม่รู้
ไม่รู้นะปูนซีเมนต์
ซีดานเหรอซีดานเหรอซีดานนะครับผมโอ้ย
ซีดาน โอ้โห ซีนาดิงนะ
ซีดาดิงซีดัง
ของใครนะ
นี่ถ้าเป็นของจริงถ้าเรียกอย่างนี้นะ
ซีของใคร
ซีดาดิงซีแดงมา
บิ๊กฮิต
Big Hit หรือเปล่า1 2 3หุ้ยสีขาว
นี่สีอะไรวะ
สีขาว
เฮ้ย
ผ้า
ฝรั่งเศสมันนอนไหมเนี่ย
ฝรั่งเศส
เพราะวะ
อย่าบอกนะคิดมัน
ไม่ใช่อะใครอะ
เป็นใครหัวอย่างนี้
แนวนอน
โอ
โอ้มาลายู
้ย มายูรูมา
มายูรูเด็กปารีสนะ
โอ้โหใช่ครับผมโอ้โห
ผ้าสวยป่ะ
และตัวนี้เป็น RC ด้วยนะครับ
RC ยาวๆไป
อนาคตกำลังร้อนแรง
แต่ RC เขาสวยวะ
ใช่ครับผม
อ่ะไหน RC อ๋อข้างล่างนะ
นี่ RC นะครับนี่ rookie card นะครับผม
ทองทองนี่ มายูรู
6/10นะครับอุ้ยแต่สวยมากนะกันเถอะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ย 3R
อาไหน
ริวาโด
ใช่เปล่า
ไม่รู้ใช่เปล่าแต่มาแล้วครับริวาโด
3375นะริวาโด
โอ้โหดูเซนนี่ครับทุกคนริวาโดโอ้โห
สวยมาก
สวยจริงลิงยังร้องนะครับจังหวะนี้ไป
ไปกันที่เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
อย่าบอกนะรูเบนดิอาส
ใครวะ
เฮ้ยวะ ปึ๊บโอ้ยนี่ไงที่ผมถามวันนี้
โอ้ ย วันเจ็ด
วัดเจนนะครับ
ดันมุนนะ
ผมดูฝรั่งแล้วเขาเปิดได้นะผมเพิ่งถามคุณสเต็มไปนะโอ้โหมาเลยนะครับนี่
6699เลขสวย
อุ้ยเลขเขาเรียกบอกว่าเลขแบบว่าเลขแบบนี้สวยนะกลับหน้ากลับหลัง
นะ RC นะ
ครับ
เก็บยาวๆได้อยู่
เก็บยาวๆครับผม
แต่ต้องลุ้นให้ฟอร์มน้องปัง
ตัวนี้มาแน่นะแม่บอก
มาแน่นะ
ครับผม
แต่ถ้ามาแน่อยู่อานาเซอร์นะ
อ๋อคนละคนครับผม
แต่น่าจะไปแล้วนะไม่รู้อยู่ไหนแล้วเดือนมานี่
ครับ มาเฮ้ยหัวทองทุกคน
ตอนนี้นะ
ผมว่าพอสโคไหมมีไหม
ไม่รู้นะเฮ้ย
คุณว่าใคร
ผมว่าพอเอ้ยไม่มีรู้นี่นะ
พอก่อนไหมผมว่าพอสโคนะ
พอก่อนนะ โอ้โห
พอสโคเป็นไงล่ะครับโอ้โหเห็นในหัว่มาแต่ไกลนะครับจังหวะนี้
โอ้โคตรเท ดูนี่ ยึดมันไปเบสมาก่อนเลย
เปิดอย่างนี้เลยนะไปเปรตใบที่สองส่วนมากใบที่สองเป็นตำนานนะครับผมสังเกต
หรอ
มาแล้วนะครับนี่ ริเวอร์แต่ริเวอร์มาใบที่สองกล่องสามกล่องนะ
ซิลเวอร์มาเยอะบ่อยนะ
ใช่
มาแต่เบสไหนเส้นนะ
เดี๋ยวรอก่อนครับผมมาแล้วก็บาลันของเรามาบาลัน
สีม่วง
เฮ้ย
ใครวะ
เมสซี่หรือเปล่า
เฮ้ย
ผมอย่างนี้
ผมอย่างนี้ เม็ด
โอ้ไม่ใช่นี่โอ้ซินวาอีกแล้ว
ไม่ใช่ซิลบา ทำไมซ้ำกันเยอะนะ
ครับผม ส่วนมากใบเบสจะออกแต่ว่าทีมคล้ายๆกันหน่อยนะ
แมท เหรอ
ใช่ครับผม
ไอทีฮัน เจมี่คารากี้
แล้วก็ใบหลังสุด มันไง
นะ
นั่นไง
โอ้โห นี่ปิดตัวจีนะ
เอนดิกนะครับนี่นิวอาร์ไน
นิวอานายนะตอนนี้แต่งงานแล้ว
ตอนนี้เพิ่งแต่งงานไปนะครับในวัย
18
18 ปีนะครับนี่ก็ยินดีกับน้องเอนดิกด้วยนะครับ
ฟอร์มข้างสนามเป็นไงฮะ
แล้วเหมือนจะอย่าปล่อยให้ยิ้มตัวนะตอนนี้นะแทบแย่ครับผม
กำลังดีแต่งงานก่อนแต่งงานเขาอาจจะดีก็ได้
โอ้ อ๋อ
เขาเจ็บบ่อยไง
ครับผม
มาละ ใบนี้ผ้าเซ็นเซ็นผ้าหรือลายเซ็นหรือผ้า
โอเค
ใบนี้
อะไรนี้ยังไง
ยังไงอะยังไงอะยังไงยังไงอะ
ไป หัวทอง
อุ้ย
เควินเหรอ
อุ้ยใครวะน่ะโหใครวะ
เฮ้ย กิฟมันเลย
โอ้โห 7/10นะ jersey number
เจ็บโอ้โห jersey number ด้วยครับคุณปังกระบอลแล้วก็ติดโลโก้
เกินไปนะ
มันจะติดโลโก้ไหมครับวันนี้
โลโก้แอดนะ
โอ้ย
มีเพนไหมไม่มีนะ
พรุ่งนี้ผมขอข้าวเที่ยงคนละจานแล้วกันนะครับ
ผมขอกล้วยบาทนะ
ครับผมขอน้ำส้มแล้วกันนะครับคุณปังบอลโอ้โห jersey number 7/10 ด้วย
เกินไปนะ jersey number เป็นคุณว่าไง
พายเรือมา
ไปเรียกมา
ไป กันเลยถักผมอย่างนี้หรือว่าเด็กแมนยูหรือเปล่า
อุ้ย
เด็กแมนยูหรือเปล่าโอ้โห
โคบี้นะ
โคบี้ไมโน นี่ไง โอ้โห เดาถูกแล้วนะ
เท่าไหร่ 21 50
21 อุ้ย
ใคร
อุ้ย
อย่ามาเหรอ
ผมว่าอานายว่ะ
เกินไปนะถ้าเป็นอานาย
ผมว่าอานายว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมว่า
โออา
อาไหน
อาเทเซเก้นะ
โอ้โหดาวิด
ดาวิดเทเซเก้นะกองหน้ายูเว่
นะครับ เทเซเก้โอ้โห
สรุปอาไหม
อันนี้ดี
อานี่ดีนะ
อ๋ออานี้ดีนะครับผม
04/75
นี่
อาเทเซเก้
ดาวิดเทเซเก้นะครับผม
เดวิดนะกองหน้ายูเว่เท่นะกอง
นะครับนี่ แตนตะแดนตะแดนหัวตั้งอย่างนี้
เฮ้ยเมสซี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แก มาดริด
มาที่ไหนฟิโก้
แกเร็ตเบล
อุ้ยโคตรเท่อะพี่พญาวานอน
โอ้โหยี่
ร้องไหม ร้องอย่างลิงเลยจังหวะนี้พญาวานอนแกเรเบล
โอ้โห เรื่องนี้อันนี้เป็นร่างสเปอร์น่าจะ ปีสุดท้ายของสเปอร์นะก่อนย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ
เอาไม่ใช่มาดริดนะ 9299อุ้ย
9299มาผมทายใบที่2เป็นลิเวอร์นะ
วันวันอยู่ไหน
คุณว่าไง
ไม่น่าใช่
ว้าว
แต่มันเอา
มันมีการ์ดแล้วมันลื่นมาก
อุ้ยแลมพาร์ด
แลมพาร์ด
โอ้โหรู้เลย
โอ้ยแลมพาร์ด
เท่ว่ะชุดปีแชมป์
นี่ถือว่าเป็นการแข่งคนที่ไอดอลคุณใช่ไหมครับ
UCL ด้วยนะ โอเดกาโอ้ 75มาตินโอเดกาของใคร
โอ้โห มาร์ตินโอเดกราทับ75นะครับผม
อาชินุ
สีม่วง
มองครับเลย
สีม่วงทับ50หรือเปล่าตำนานเหรอรอบนี้18/50
ยูบะฮะ
หุ้ยโยฮันครับ
งานครับนะ ผู้เปลี่ยนแปลงบาร์เซโลนา
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่พูดเพราะนะครับ
ทำไมครับ
โยฮันครับนี่
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงอะ
โยฮันค่ะ
เฮ้ย
ทาง Facebook เห็นไหมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยผ้าดำอย่างนี้คุณว่าทีมอะไรแนวนอนแน่นอน
ป้า แนวนอน
นอนแน่
นอนนอนแล้วก็นอนมา
นอนมาโอ
โอ้โห
้ ย
ลาฟาเอล
เมาแล้ว
เฮ้ยเลเอา
เรียวนะครับผมนี่ราเฟล
60 99
ใช่ครับผมโอ้โห
โอ้โหเลเอาเท่ว่ะ
นี่ตะโกนมาแล้วนะยา โอ้โห
ไอ้ยา
กำลังแบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น match worn ไหมเอ่ย โอ้ย match worn ด้วยนะครับ
โอ้ว้าวอุ้ย
เฮ้ย
มาอุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเด็กลิเวอร์เหรอ
เฮ้ยยาเมาปะน่ะโหย
ไม่
โอ้โหหลอกจิกมาเลย
โอ้โหโนอา
โอ้ ดาวิช
ดาวิสนะครับโอ้โห
โอ้ ถ้าผมเป็นยาเมานะ
อันนี้ถือว่าใกล้เคียงยามาวนะครับอันนี้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
แต่เราก็ใกล้เหมือนกัน
นี่เราก็ใกล้ไปเหมือนกันเลย
ใกล้หมดนะ
โอ้ยยังไงของดีเราเก็บไว้ทีหลัง
โนอาดาวิช 3575 RC ด้วย
นี่ โอ้โหอาซีอีกแล้ว มา
อันนี้ยาเมาไหม
โอ้ยอ
เมสซี่
ย่า ผมอย่างนี้
โอ้โหยาเมา
ผมจำผมเขาชั้นที่3ได้
เฮ้ยจูดเหรอยาเมาเหรอเฮ้ยจูดเหรอ
คุณว่าใคร
จูดเหรอ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่โอ
โอ้ยอีธานิมอนเนลี่
้ย ตัวนี้อาซีด้วยแล้วก็
เด็กนอนนะ
โด่งดังด้วยตัวนี้เด็กอาร์เซนอล
อายุ 18นะ 18นะ
นะครับ
อีธานเอ็นวาเนรี่
เอ็นวาเนรี่
นี่
อีธานเอ็นวาเนรี่
เท่แล้วตอนนี้นี่
ใช่35ครับ99นะครับนี่ตัวนี้อนาคตดีมากนะครับผม
เขาบอกว่าอีกนิดออกวงการนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่ในเส้นทางครับผม
ไปเข้าไปนะ
ใบสุดท้ายมา เฮ้ย เฮ้ย เมาเหรอ
เมาอะไรฮะ
เมาดีนี่โอ้โห คุณบอลขับรถอยู่นะลงไม่ได้นะตอนนั้น โอ้โห
45/50 เปาโล
มาดีนี่โอ้โห
โคตรสวย
นะครับ
กัปตันทีมเอซี
ใช่ครับผมนี่
แฟนปีศาจแดงดำต้องมีอะใบเนี้ย
เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ
เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และแบ็กซ้าย
ใช่ครับนะ
โคตรเท่ อันนี้คือผมสอนเองมากับมือ
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
แต่ดีเขาเล่นกับส้น นั่นแล้วกันนะครับ เฮ้ย
อัญมณีนะ
อัญมณีเพิ่งเห็นนะ
เพิ่งเห็นนะ
เฮ้ยแต่อ๋ออันอื่นมันก็เป็น
ไม่มีแต่มองไม่ค่อยเห็น
อันอื่นมันเป็นอัญมณีแต่มันเป็นแบบว่าเป็นภาพหลอกตานะ
ภาพหลอกตาแต่อันนี้อัญมณีกล้องแท้
โอ้ โหสวยเลยนะอัญมณีแบบว่าเป็นสีใสๆนะโอเคมาติเนสใบแรกนะครับใบเบรดของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ใบรัน2ใบอยู่ข้างหลังยัง
เฮ้ย อ๋อลั่นแล้วนะ
อุ้ยลำพาดอีกแล้วเหรอ
คือ แลมป่านะ
ในกล้องเห็นไหมโอเคแลมพาด
เห็นนะ แลมป้า
เฮ้ยภาพเดิมเลยนะอันนี้
อันนี้309นะยังไม่ได้ขึ้นเลขเลย
309โอ้ นะครับอันนี้เบรกแรกนะครับของแรนดอม309นะครับลืมขึ้นเลขมาให้ แล้วก็ โอ้โห เอ็มบายี่
อุ้ยทับ 10นะ
นี่ ทับ10โอ้โหรันต่ำมากนะ
มันชื่อไอ อับราฮิมเอ็มบรายมั้งไอเด็กปารีสอะเอ็มบรายมั้งเดี๋ยวแต่
เอ็มบรายเหรอเขาไม่ใช่ชื่อเอ็มบายี่ใช่ไหม เอ็มบรายเหรอ
magnet ไหม
ใส่แม็กก็ได้ครับทับ10แล้วก็มาเปิดใบสุดท้ายก่อน
เขียวๆนะแต่นั้นดำทับ10เขียวเฮ้ย
ใบสุดท้าย
ไม่ครับผมไม่ใช่
อุ้ย อันนี้ไงซัดเบสโอ้โห
ทอดเบส
นี่แบบว่าอยู่ในยุคที่โลโก้ยังไม่มีเลย
จริงเหรอ
หรือว่าเสื้อเขาเป็นอย่างนี้หรือว่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้
อันนี้น่าจะแมนยูนะ
แมนยูใช่แมนยูเอาแต่เรายังไม่เคยได้ซองเป็นในนั้นเลยนะ
แมนยูข้างล่างแมนยู
ซองเดี๋ยวในจอเห็นไหมอุ้ยผ้าสีน้ำเงิน
อุ้ย
สีน้ำเงิน
ล้วนเลยนะ
ล้วนเลยเซลซีเหรอแต่ไม่ติด แน่นอนเหรอ
แน่นอน
นอนมา โอ้โห
เฟอร์มิน
โลเปสนั่นเองนะครับเฟอร์มินโลเปสนี่
ทับ99
22/99 เลขคู่มาเลยนะครับ
เซลติกนี่ลุ้นอะไรได้ครับน่าจะเป็นไอ้ฟุรุฮาชิป่ะ
2299 นะครับ ฟุโคยาชิน่าจะครับ
ฟุรุฮาชิ
เพเยอร์บรอนนะครับผมนี่เพเยอร์บอลบาร์เซโลนาโอ้โห
ของดี ของใคร
ฮิตแรกเป็นบาร์เซโลนาของพี่ณัฐวัฒน์นะครับผม
อย่าเมานะ
ใบแรกไปกันที่เหลืองเหลือง เหลืองเหลือง 9/50 เป็นใคร โอ้วัดเจนใช่ไหมโอ้มาอีกแล้ว
วัดเจนใหม่เยอะนะ
มาอีกแล้วนะกล่องแรกที่เราเบรกก็มานะนี่นะครับ
สวยนะวัดเจน
9/50 แต่นี่เป็นอาซีด้วยครับนี่เจ้าหนูอนาคตไกลนะครับ ก็อายุยังแบบว่า20ต้นๆหรือว่ายัง 19
คุณคิดบอกว่าอย่าเมาอย่าเพิ่งมานะ
โอเคยังมายังไม่มานะคุณคิกอ่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว รออะไรล่ะไปกันเลยสิวะ
อุ้ย
เฮ้ยยิงอย่างนี้ไอ้กี่
ยูเว่
ยูวี่เหรอ
ไม่ใช่
สเปอร์ไมกี้มัว
ไมกี้มัวโอ้โหสเปอร์ RC โหดด้วยนะตัวนี้เฮ้ย RC ล้วนเลยเหรอนี้
สเปอร์ของใครอ่ะ
โอ้โห RC 3ใบ
ลั่นกระบาลอุ้ยไม่หรอเฮ้ยเมสซี่ปะเนี่ย
เฮ้ยผมยาว เฮ้ยกุลิต
ใช่เหรอกุลิตเชลซีเหรอ
กุลิต
ไม่ดิเอซีเหรอ
กุลิต กุลิตนั่นไงโอ้โห
สี่ ปีศาจ
43/75 นะครับ
ลุด
รุสกุลิตนั่นเองตำนานเชลซีแล้วก็เอซีมิลานนั่นเองนะครับนี่
โคตรเท่นะ
โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือใครเล่นเกมฟุตบอลต้องมีคนนี้
ใช่ได้ทุกตำแหน่งนะ
ทุกตำแหน่ง all in ยกเว้นประตูแล้ว
ครับผม
นี่นะครับลุดกุลิตโคตรสวย
ได้บ้างไหมนี่ยังไม่ถึงพี่โอมนะ
ยังไม่เห็นพี่โอมนะพี่โอมเบรกหน้าเบรกหน้าลุ้นลุ้น
ใช่ สวยงามโอ้โห รุสกุลิตเอซีเหมือนกล่องนี้ออกเยอะเลยนะ โอ้ยอลัมตาเหลือเกินนะอันนี้
ข้างในเท่เขียนว่าอะไรวะ
เท่จริง
Foundation Day
อาซีอันตริกแต่กล่องนี้ออกอาซีง่ายมากนะเดี๋ยวอาซีรัวๆเลยครับแล้วก็ นี่ไง หัวเพลิง
พอ พอสเคียว
พอสครอนนะครับผม ไปกันต่อเพิ่ม energy หน่อย เฮ้ยชาวี่เหรอ
ไม่ใช่
ซาร่านั่นเองนี่
ของเมสซี่
ซาร่านะครับผมนี่ 80/99 นะครับสีเขียวมาทีเดียวสีเขียวเหนียวซับ
ใครวะนะลิเวอร์พูล
แล้วก็สีฟ้าอย่างนี้หัวอย่างนี้เฮ้ย
วอล์ก วอล์ก
อะไรหรอ
วอล์กเหรอวอล์กเกอร์เอ็มบัปเป้
โอ้โห เอ็มบัปเป้นั่นเองม่วง
มองไม่เห็นแสงลงแสงลงโอเค
เห็นไหม ประมาณนี้ได้ไหม
ได้อยู่
สีม่วงแน่นอนเหรอหรือว่าสีอะไร
ผ้าขีบทองเหรอ
อุ้ยผ้ามาริดเหรอ อุ้ยผ้ามาริด
อะไร เวอร์
มาริดว่ะ
อุ้ย
จูดเบลลิงแฮม 15/15 นั่นเอง
อุ้ยตึงบริ
โอ้ย จูดเบลลิงแฮมนะครับโอ้โหโคตรเท่
โคตรเท่
อุ้ยติดเป็นตะเข็บชายเสื้อนะครับ
ใครนะ แต่เข็บแต่เชื่อนะ
เหมือนเป็นตรงบ่าตรงอะไรนะ
สวยว่ะ
แต่ไม่ตรงกับเสื้อนะ น่าจะเป็น player worn ไหมอย่างนี้ player worn นะครับของเหมือนจากของคุณโอมใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอนนะ
พี่โอมหุยพี่โอมได้2ใบนะ
เข็บทองมันปีไหนวะ
หน้าปีก่อนนี้ครับนี่ พุ่งมาเลยนะ
3 ใบดิ
มาทุกคน
ให้ผมบ้างนะครับลงขนาดนี้
ไปดิ
เฮ้ย
นี่
ใครอะ
อยู่ปารีสไหม
2/5 ปารีส
โอ้โห
วาเรนไซเอเมรี่
เอ็มแต่เซนเท่นะตัว Z กับตัว E นะ
วาเรนนะดาวรุ่งปารีส
นี่ จะดาวรุ่งพุ่งแรงนะปารีสฤดูกาลนี้ก็
โอเทนะเป็นตัวสำรองแหละ
คว้าไป 3 แชมป์มา
เกินกี่แชมป์ไม่รู้
ก็เกิด
UCL แชมป์ลีกแชมป์ถ้วยแชมป์เยอะเหลือเตะ
ลีกถ้วย
ไปแลมพาร์ดไป
หัวอย่างนี้วินนี่
เกี่ยวใช่เหรอ
เหรอ มิลิเตาเฮ้ย
วินนี้โอ้โห
วินนี่ซีอูด
5/5 นะ
โอ้โหพี่ออมเดี๋ยวผมจองนะวันนี้
แต่ผมว่ากล่องนี้มันกล่องมาดริดนะ
โอ้โหของมาดริด
โคตรเท่วินนี้
โคตรเท่
กับถ้วย UCL มีเพชรไหมไม่มีนะเฮ้ยมันเขียนด้วยนะว่า
ไม่มีครับ
first
อุ้ยมันเป็นถือถ้วยด้วยนะนี้
trophy 28 2022
โอ้ โห first trophy ก็เป็นใบแรก UCL ใบแรกของวินนี่
ของหน้าของวินนี้นะ
ให้ผมบ้างเลยครับลงขนาดนี้โอ้โห
นี่เอาไปเต็มๆมาดริด4ใบจาก8 ใบ
พี่โอมสี่ใบนะ
ครึ่งหนึ่งมึงบ้าเปล่า
โอ้โหพี่โอมโคตรสุด จังหวะนี้วินิซิอุส ก็ตอนนี้ก็เหมือนหุ้ย
อะไร
trophy อีกแล้วเหมือนเห็นถ้วยยูฟ่า
เมสซี่มีไหมไม่รู้
อย่าบอกของมาลีดีกอะอย่าบอกนะ
ใช่เหรอมิ
นี่ไงถ้วยยูฟ่าทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันลายแดงปะ
ถ้วยยูฟ่า
มันไม่ใช่มาดริดนี่มาดริดต้องขาวเว้ย เมสซี่ปะ
เฮ้ย
ต้องบาซ่าปะ
ขนลุกนะเฮ้ยผมอย่างนี้เมสซี่เปล่าเฮ้ย
เฮ้ยใคร
เมสซี่เปล่า เมสซี่เปล่า
เมสซี่ไอ้เหี้ย กาก้าโอ้
โอ้กาก้าโอ
ย้ ถอดเสื้อ กาก้า
ยบะ
กามเบอร์เฮก
กามเบอร์
กับถ้วย UCL ปี 2007
ผีกาก้า
ปีกาก้าพี่เขาว่าน่ารัก
อันนี้เป็นทีมอะไรเอ่ย
AC
AC นะ
UCL ปี 2007 นะครับกับริคาโด
โอ้โห กาก้านั่นเอง
ชื่อเต็มเขาโคตรยาว
คุณจำได้ไหม
เลสเต้แต่เกกากากาแค่นี้พอ
อ๋อประมาณนั้นนะ
แต่ชื่อยาวจริง
โอเค โอ้เอซีมิลานนะพี่ผมขนลุกนึกว่าเมสซี่นะ นึกว่า
นะ
ปีที่ชิงกับแมนยูนะ
แล้ว ไอ้เหี้ยวันละวัน
ฮะวันละวันพี่อง
ไอ้เหี้ย
วันละวัน
ไอ้เหี้ยวันละวัน ไอ้เหี้ย
พี่องวันละวันอุ้ย
ทำห้าก็แย่แล้ววันละวันดิ
โอ้โห
โอ้ my god
วันละวันพี่อง
เฮ้ยอย่าลืมดูรัน
ไม่แล้วประเด็นมันมองไม่เห็นแทบเห็นเลขนะ
โอ้ my god กาก้ายังโคตรเท่
โอ้ โหวันละวันพี่โอม
เกินไป
โอเค
คาแรคเกอร์มาเยอะ
มาเยอะมาเยอะ นี่โอเดกราดนะครับมาต่อ เป็น
เมสซี่
ตำนานโอ้โหมาอีกแล้ว
ซิวามาอีกแล้ว
ซิลวา50นะฮะแมนซิตี้ใครเอ่ย แมนซิตี้ พี่ชนิธิหรือเปล่า แล้วก็ใบสุดท้ายสีเขียวชาวี่แน่นอนไม่ใช่
ซาร่าอีก
ซาร่า
ซ้ำเหรอ
โอ้ โมเมดซาร่านะครับผม ทุกคน ทาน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  สีทองอารามผ้าสีเหลืองอย่าบอกนะว่าจิ้น
หมดเจนดอทมุนมั้ยเนี่ย
ดอทมูลไปกัน ที่
อุ้ยกิเทน
กิสเทนนะครับเจมี่กิสเทนนี่
เด็กใหม่เชลซี เจมี่บอยกิเทนเด็กใหม่เชลซี
โอ้โห 62/99นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ
จุดมึง
นี่น่าจะเป็นผ้าเมสวอนหรือเปล่า อันนี้เป็นผ้าอะไรเอ่ย ไป ถ้วยยูโรป้า
ทับ50
แมนยูผมว่าแมนยูนะ นี่ไง
โอ้โห
คอปบี้ไมเนล
โคบี้นะ
เคอร์บี้เมนูนะครับ22/50นี่ไงคุณคิกบอกชอบแมนยูออกแมนยูเลยไง
เฮ้ย
เป็นไง
ทีเด็ดนะ
ทีเด็ดเลยนะครับนี่
ยูโรป้า
ยูโรป้านะครับ
โคบี้ไมนิว แต่เหมือน75ป่ะ
ยูฟ่า
สีฟ้า
อุ้ยตัดแบบนี้ตัดผมอย่างนี้
ใครอ่ะจูดเหรอไม่ใช่ เทรนเหรอไม่ใช่ใครโอ้เนี่ยวัตกินนี่แอสตันวิลล่าอันนี้วันนี้นักเตะใหม่แมนยูป่ะเนี่ย
ใครเอ่ย โอ้นี่ไง วัตกินใช่ครับ
โอ้ที่วัตกินแต่ว่าวิลล่าเขาไม่อยากขายนะ
โอ้โห ครับตอนนี้โหดเลยนะทุกคนเป็นของพี่เบลนะ พี่เบล
ฮะ
47/75นี่สวยงามโอริยูฟ่า ครับ
โอ้โห99
99โอ้ย
สูงหน่อย
อุ้ย
เมสซี่เหรอลาตันไทย
เทอรี่
เฮอรี่เหรอ
นี่ไงพี่คิกผมจัดให้แล้วไงไปสุดท้าย
เนี่ย จอห์นเทอรี่นะ
จอห์นเทอรี่นอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับ
เจรี่
โอ้โห
คืนนี้นี่ฝันสบายแน่นอน
ฝันอะไร นี่คิดถึงเฮียแน่นอนนะ
จอห์นเทอรี่นะ
จอห์นเทอรี่นั่นเอง
หนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก
ใช่เหรอครับ
ใช่เขายิงเยอะสุดนะ
อ๋อ ครับนี่
ของดีนะกัปตันเจที
อันนี้แฟนเยอะสุดหรือเปล่าครับ
นี่แฟนเชลซีนะ
นะครับผม นี่เรียบร้อยครับจอห์นเทอรี่นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ดูไฮไลท์กันไปแล้ว
โอ้ย
ได้ของดีไหม
เหมือนจะมีแว่วๆ one of one ออกมานะเป็นริคาโดกาก้านะโอ้ย
เนี่ยแล้วก็มีใครมาดิโนมาดินี่
ใช่มี
AC เยอะ
AC เยอะมากนะครับ
นะครับ AC กับใครลิเวอร์พูลมีฟันได
ฟันได
แล้วก็มีแก๊งแมนซีด้วย
มีการ์ด อันนี้ด้วยอัญมณี
อะไร ก็มอดินี่
ใช่
แล้วก็ผ้าสวยๆงามอย่างเช่นกิดมัน
ใช่ครับโอ้ย
แล้วความรู้สึกของคนเปิดเป็นไงกล่องนี้
อุ๊ยผมว่าเป็น product ที่แบบว่าตื่นเต้นเลยพี่นะ กล่องสวยงามมาก การ์ดก็สวยงามเช่นกัน
กล่องใหญ่ อันนี้เป็นกล่องครั้งแรกนะที่ Reverence ออกมาจากแบรนด์ Topps นะครับเป็นครั้งแรกเป็น
ใช่
high-end รุ่นใหม่แล้วกัน เรียกอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับ
อืม สุดหรูหราเลย
feeling คล้ายๆแบบ museum 8ใบ แต่ว่าอันมัน การ์ดมันแบบไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่
ฟิวพาราเชียเหรอ
ประมาณนั้นก็ได้นะแบบเท่ๆ
อืม
นะครับ แล้วเขาก็มีลายธีมแบบพวกยูฟงยูฟ่านะแบบใบถือถ้วยมีเขียนนะเอ้ยว่าเอ้ยรายการนี้ได้ปี
ใช่ยูฟ่า
2007 เป็นครั้งแรกของกาก้า
อืม อืม
วินนี้ได้ปีแรกปีละ22 23มันก็มีรายละเอียดบอกนะครับ
น่า ใช่
นี่ขนาดแค่แบบยังเปิดไม่ครบทุกคนนะ
ใช่ครับ
ขาดเมสซี่
อุ้ยถ้าแม่ทีมาจะขนาดไหน
แล้วข้างหน้าเมสซี่จะมาไหม
มาแน่นอนนะอ่า
ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว The Cardster ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป
ใช่ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ